นี่ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา แต่เป็นประตูกาลเวลาที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ไม่ใช่แค่สวย แต่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์ด้วย จะเป็นที่ไหนไปดูคลิปนี้กัน เพื่อนๆที่กำลังวางแผนไปเที่ยวนครนายกนะครับ วันนี้จะพาไปทำบุญเสริมดวงที่วัดเลขะธรรมกิจ จุดเด่นของที่นี่ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ โบสถ์ปรกโพ อายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ที่มีความพิเศษมากๆ เพราะมีรากไม้โพเก่าแก่ โอบล้อมตัวโบสถ์ไว้จนกลายเป็นซุ้มประตูธรรมชาติที่สวยงามมากๆ และที่สำคัญซุ้มประตูนี้ไม่ธรรมดา คือประตูกาลเวลาแห่งโชคลาภที่เรียกเช่นนี้เพราะเชื่อกันว่าเป็นประตูกาลเวลาที่นำไปสู่ความโชคดี เพราะเชื่อกันว่าผู้ที่ลอดใต้ปลกโพนี้ด้วยจิตศรัทธา มีบุญและมีความพยายาม เมื่อขออธิษฐานแล้วจะสมหวังและประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินหรือสุขภาพ และอีกเรื่องที่ทำให้วัดนี้พิเศษก็คือรัชกาลที่ ห้า เคยเสด็จมาประทับ และเสวยพระกยาหารที่นี่ ก็ถือเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์สำคัญมากของจังหวัดนครนายกเลย ใครมีแผนมาเที่ยวนครนายกก็อย่าลืมแวะมาทำบุญที่นี่นะครับ นอกจากจะได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วบรรยากาศก็ร่มรื่น เงียบสงบ มาแล้วรับรองจิตใจสงบได้พลังงานดีๆ กลับไปอย่างแน่นอน และในครั้งหน้าWhereIsSaraไปเจอข้อมูลอะไรมาอีกก็จะมาบอกทุกคนนะครับ กดหัวใจกดติดตามไว้ได้เลย